เกิดเหตุอุกอาจกลางกรุงคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์ประกบยิงอดีตสสฝ่ายค้านกัมพูชา สัญชาติฝรั่งเศสดับกลางถนนย่านบางลำพู ล่าสุดตำรวจสามารถที่จะออกหมายจับผู้ต้องหารายนี้ได้แล้ว พลตำรวจโทสยามบุญสมผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่า ขณะนี้ทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้ว แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงได้ ขณะนี้มอบหมายให้พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนนครบาลดำเนินการต่อ ส่วนสาเหตุนั้นขอให้ได้ตัวมาสอบสวนปากคำอย่างใกล้ชิด จะสามารถที่จะบอกเหตุผลได้ ผู้สื่อข่าวถามว่าการจ้างวานฆ่าหรือว่าตัวผู้ก่อเหตุมาสำรวจพื้นที่ก่อนหรือไม่ การก่อเหตุเป็นการลงมือคนเดียว หรือมีการก่อเหตุเป็นกลุ่ม ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลกล่าวว่า ขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพิ่มเติม คาดว่าคนร้ายน่าจะมาดูลาดเลาก่อน ส่วนเรื่องผู้ที่เกี่ยวข้องอื่นๆ อยู่ระหว่างการขยายผลว่ามีหรือไม่ เบื้องต้นทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้ว และพอจะทราบเส้นทางการหลบหนีของผู้ก่อเหตุ ส่วนข้อมูลของผู้ก่อเหตุพบว่ามีหมายจับติดตัวอยู่ แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ว่าเป็นหมายจับในเรื่องอะไร ส่วนรายละเอียดอื่นๆชุดสืบสวนอยู่ระหว่างการทำงาน ส่วนประเด็นที่ผู้เสียชีวิตเป็นนักเคลื่อนไหวหรือว่าเป็นนักการเมืองของประเทศเพื่อนบ้าน ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลกล่าวว่าขอดูในรายละเอียดอีกครั้ง เนื่องจากอยู่ระหว่างการสอบสวน ผู้สื่อข่าวถามว่าการเสียชีวิตในครั้งนี้เป็นความขัดแย้งระหว่างประเทศหรือไม่ ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลกล่าวว่ายังไม่ถึงขั้นนั้น แต่จะเป็นความขัดแย้งในประเด็นใดขอให้ได้ตัวผู้ก่อเหตุมาก่อน แล้วจะมีการสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้ง